สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ V1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันเยอะๆนะครับ อันนี้เราก็อยู่กับเกม BALLIES นะ เกมบาสนะ สาย Free to Earn ก็เล่นได้นะ ก็ตอนนี้ก็เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วนะ แต่ว่าไม่มั่นใจนะว่าผ่านทาง Play Store แล้วก็ App Store เนี่ยสามารถเล่นได้หรือยังนะ อันนี้ก็ต้องรอดูนะ เพราะว่ามันยังไม่ขึ้นต้องลองไปค้นหาดูนะ หรือลองดูในทวิตของเขานะ รูปแบบการเล่นก็จะประมาณ นี้นะครับ นะก็จะเป็นการเล่น บาสนะก็จะเป็นโอ้น่าสดสดสวยสดสดใสนะไม่รู้แบบการเล่นมันจะเป็นยังไงนะ ก็จะมีโหมดมีตัวละครมีอะไรอย่างเงี้ยนะน่าเล่นอยู่นะ แต่ว่าการเล่นของเราดูเหมือนเล่นบนมือถือนะแต่ผมไม่รู้ว่าแอปมันสามารถดาวน์โหลดได้หรือยังนะ สำหรับ BALLIES นะ เกมบาส NFT Free to Earn นะครับ โอ้ค่อนข้างสวยสดสดใสโอ้มีไอเทมด้วยโอ้มี มือคานอสแหวนมีโอ้มีรวมๆเหมือนไพ่ยูกิด้วยในรวมโอ้ก็มีรายละเอียดพอสมควรนะเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีว่า จะเป็นยังไงนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ พีหน้าเราเข้ามาดูกันต่อว่ามันจะเป็นยังไงนะ ว่าจะเล่นได้ไหมนะบนมือถือนะ ใต้คลิปก็จะมีลิงก์นะ BluePVN ทดลองใช้ 30 วันนะมุดไปเล่นเกมต่างประเทศได้มุด ดูพวก Netflix ที่โดนบล็อกหรือดูเว็บต่างๆที่โดนบล็อกนะสามารถเข้าไปดูได้ 2ID Creator นะกดเข้าเป็น1คนละ1คลิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องไปดูผลงานได้นะ ใครจะหารายได้กับการเขียนบทความออนไลน์หรือลงวิดีโอออนไลน์ก็ได้นะครับ กระดานเทรดนะคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance สมัครเพียง1นาที อันนี้เปิดมา 5 ปีนะ OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ 2 โลกเปิดมา 8 ปี OKX เนี่ยมีระบบเทรด margin ดีสุดในโลกดีกว่า Binance ดีไงก็ลองสมัครดูมีทั้ง นะเว็บเทรด KuCoin นะเปิดมา 4 ปี Gate.io L Bank นะแล้วก็สายเกม Roblox เกมสร้างรายได้ Rollercoin สาย Free to Earn นะ Bitcoin Money ก็ Free to Earn ขอบคุณที่ติดตามและรับชม คลิปนี้ไม่ชักชวนการลงทุนอย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงใครลงทุนก็พิจารณาการดีๆนะครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย